เรื่องเธอน่ะรู้มารู้มารู้มาอ๋อให้เธอรู้มาบอกสิไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม ถ้าตกหลุมรักเธอแล้ว Never have a rumor. Hey, what's up? Keep that becoming new. I know, you know, keep dancing all night long.
ชุดเซ็มเพลง Undergirl เป็นไงบ้าง พร้อมบิดอะค่ะทุกคน พร้อมบิดแบบ อืมอืมอุ้ยทุกคนรู้ชื่อเพลงหรือยัง เมื่อกี้หนูเปิดเข้ามาตอนก่อนไลฟ์แล้วหนูเห็นพี่พี่เอิญโพสต์ชื่อเพลงของ Undergirls แล้ว Chouhatsu no Aozora ใช่ไหมคะ ชื่อภาษาไทยคือคำท้าทายที่ปลายฟ้า ทุกคนเห็นหรือยัง พี่เอิญโพสต์ใน ไอ แอม เมื่อกี้อุ้ยชื่อเขามากเลยหนูชอบ คือแบบเนื้อเพลงคือตอนแรกที่ฟังอาจจะบอกว่าแบบยังไงดีคือมันฮึกเหิมมาก มัน feel แบบพี่ตูนบอดี้สแลม นี่ ชื่อเพลงเบียวได้ใจมาก หนูก็ชอบอย่างนั้นแหละ เพราะว่าเราเป็นคนเบียวๆอยู่แล้ว ยิ่งเบียวยิ่งชอบถูกใจใช่เลย คือมันมีความแบบความรู้สึกแรกของหนูนะ คือตอนอัดครูก็ถามใช่ไหมว่าเพลงนี้มันนึกถึงอะไรแบบ keyword หนูรู้สึกว่ามันแบบมันเป็นการเดินทางแบบลุยอะแล้วก็ก็ท้าทายนั่นแหละ แบบเป็นการ challenge ตัวเองอะแบบความหมายของเพลงอะนะรู้สึกว่ามันสู้มากเนื้อเพลงแบบ แต่ว่ามีความเหมือนเพลงอนิเมะเหมือนเพลงเปิดอนิเมะทุกคนบอกว่าเหมือนเพลงอนิเมะแบบแทบทุกคนเลยอะแบบหนูไม่ได้คิดไปเองนะ <laughs> ชุดงานแปดปีก็สวยนะอุ้ยทุกคนชอบไหมคะ หนูชอบมากเหมือนกัน คือตอนใส่แล้วรู้สึกแบบมันดูแบบ clean girl อะไม่รู้ดิมันดูสวยแบบเป็นอีกแนวหนึ่งที่ไม่รู้รู้สึกว่ายังไม่เคยใส่ แต่มันสวยมากเลยแบบมันมีความเหมือนผ้ามี detail แบบผ้าพันคอหรืออะไรอย่างงี้ด้วย ชอบชุดนั้นมากทุกคน รูปสวยมีวิงด้วย ขอบคุณค่ะทุกคน คือจริงๆหนูไม่มั่นใจรูปนั้นนิดนึงแบบว่ารู้สึกว่าหน้ามันกลม มันเห็นหน้าฝั่งนี้แล้วมันแบบ ดูกลมอะในรูป แต่ว่าคือเซตเนี้ยตอนถ่ายหนูชอบมากเลยนะ แบบหนูแบบดูจอแล้วหนูรู้สึกว่ารูปสวยๆเยอะมาก แต่คือ รูปนั้นแอบหน้ากลมไปนิดนึง <laughs> ชื่อไทยเพลง Next Girl ก็ดีมาก อุ้ยชื่ออะไรนะ กำไลข้อเท้าแห่งความทรงจำ อุ้ย ชื่อน่ารักอะ เห็นเขาบอกว่าอะไรนะชุดเหมือนเจ้าหญิง ไม่รู้จริงไหม ได้ยินได้ยินเมมคุยกัน แล้วก็แบบเจ้าหญิงแบบไหน เธอเป็นเจ้าหญิงแบบไหนล่ะ คือหนูอยากเห็นแล้วอะตื่นเต้นทุกคน คือเราจะได้ดู Colorcon Wink ในวันที่ สามสิบเอ็ด นี้แล้ว คนตื่นเต้นไหม คือ teaser มาวันที่ สามสิบ teaser กับโปรไฟล์รูปโปรไฟล์ ทุกคน หนูจะบอกว่าหนูชอบรูปโปรไฟล์อันนี้มากแบบตอนถ่ายหนู happy มากแบบไม่อยากถอดชุดออก <laughs> คือชุดมันน่ารักมาก แล้วก็แบบทุกๆอย่างทั้งทรงผมและ makeup และต่างๆของวันนั้นเซตฉากอะไรสวยหมดแบบถูกใจถูกใจทุกอย่างเลยอะแบบชอบมากๆมากๆมากๆอยากให้ทุกคนได้เห็นแล้วคือมันฟิน มันฟินมากเลยกับ Colorcon Wink ตั้งแต่พรุ่งนี้ทุกคนก็จะได้ดู concept photo ของเซมบัตสึแล้วใช่ไหมล่ะ ตั้งตารอมากคืออยากดูแล้ว แล้ววันเสาร์เป็นรูปโปรไฟล์แล้ว อืม ใช่ เราต้องใกล้จะต้อง bye bye Green Flash แล้วนะคะทุกคนก็มากันเถอะเยอะๆ วันที่ สามสิบเอ็ด First Perf เนาะ คือได้ดูเพลงใหม่ด้วย แล้วก็จะได้ดู Green Flash ส่งท้ายด้วย คือรู้สึกว่าแบบ เสียใจนิดหน่อย bye bye น้อง Green Flash วันนี้ดูตาเซมไปก่อน เออ เซมเขาลงรูปตากันใช่ไหม น่ารักมากเลยอ่ะ คือหนูเกือบคอมเมนต์รูปพี่สิตาแหละ แต่ว่ามันจะไม่เกี่ยวกับตาเกินไป หนูก็เลยแบบแอบเขิน ก็เลยไม่ได้คอมเมนต์ว่าหน้าม้าในอุดมคติ <laughs> คือนอกจากตาพี่สิตาตาหวานอะสวยอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าแบบเห็นหน้าม้า แล้วแบบนี่แหละหน้าม้าที่ perfect ที่สุดในโลก หน้าม้าของไอดอลที่ถูกต้อง คือหน้าม้าพี่สิตาค่ะ คือแบบหน้าม้าที่แข็งแกร่ง อยากคอมเมนต์ แต่ว่ากลัวมันผิดเรื่อง แบบ <laughs> เขาลงรูปตากันแต่เราทักหน้าม้าอะไรอย่างเงี้ย รูปโปรไฟล์สาวน้อยใส่ชุดใครเหรอ เฮ้ย จะบอกว่าเป็นความบังเอิญหรือเปล่า แต่ว่าก็แบบ ก็แบบดีใจ ได้ใส่กระโปรงของพี่สิตาค่ะ กระโปรงพี่สิตาเสื้อพี่ฮูป คือแบบ มันสวยมากทุกคนน่ารักมาก แล้วคือ คือเขาก็แปะสติกเกอร์ไว้ตรงเสื้อใช่ไหมคะ แล้วหนูอ่ะก็แบบคือวันนั้นเหมือนแบบถ่ายเสร็จแล้วก็มีซ้อมต่อ เออ ซ้อมคำท้าทายที่ปลายฟ้าต่อ เออ ก็เต้นๆอยู่ หรือซ้อมโรโชว์นะ เออ สักอันนึง แล้วก็แบบเต้นๆอยู่ก็แบบจับหลังตัวเอง เอ้ย อะไรติด แล้วก็หยิบออกมา ฮูป คือเป็นสติกเกอร์ที่มันติดอยู่กับเสื้อพี่ฮูป แต่ว่า คือหนูใส่แล้วมันหลุดมาติดที่ตัวหนู หนูแบบอ๋อ โอ้โอ้ <laughs> คือแบบ อ้าว มาได้ไงเนี่ย รอดูรูปสาวน้อยครับ เย้ รอเลยนะทุกคน ฟินมาก ฟิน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  ตอนนั้นพี่เออาร์บอกว่าเป็นวันที่ทุกคน happy แบบกับชุด <laughs> ทุกคนแบบหลายๆคนน่าจะชอบชุด Colorcon Wink นะ เพราะว่ามันแบบ คือใบ้แค่นี้ เราจะไม่พูด เราจะไม่พูด เดี๋ยวจะหาว่า spoil อยากให้ทุกคนได้รอดูด้วยตาเนื้อของตัวเองนะคะ ต้องมาวันที่ สามสิบเอ็ด First Perf นะ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง เลย จะได้มาเล่นเกมกันเยอะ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  คือทุกคนรู้ป่ะ ที เอ็ม ไอ คือพี่นีนอะเปลี่ยนไปหลังจากกลับมาจากญี่ปุ่น เพราะว่าพี่นีนอยู่กับพี่จิวมากขึ้น <laughs> แล้วแบบรู้สึกว่าพี่จิวได้ถ่ายทอด ถ่ายทอดพลังความพี่จิวอะความแบบเรียกว่าไงดี เป็นคนอารมณ์ดี เป็นคนแบบมีมุก มีวาทศิลป์อะไรอย่างเงี้ย ให้กับพี่นีน แล้วพี่นีนก็แบบเล่นมากขึ้นทุกคน แบบพี่นีนก็แบบมี เดี๋ยวนี้เขามีมุก มีอะไรของเขาเยอะขึ้นนะ แล้วก็แบบเล่นในไลน์กลุ่มด้วย แล้วแบบตลกมากตอนนั้นก็แบบพี่นีนเล่นมุกอะไรก็ไม่รู้ อยู่กับพี่จิว ในไลน์กลุ่มกำลังคุยงาน แล้วก็แบบมีเขาก็เล่นมุกอะไรกันมา เดี๋ยวลองหาก่อนเผื่อแบบหาเจออ่านให้ทุกคนฟัง แล้วคือแบบพี่น้ำมนต์ก็แบบแล้วคือคุยเยอะมากคือปกติพี่นีนจะแบบไม่ได้พิมพ์เยอะขนาดนั้นในไลน์กลุ่มใช่ปะแล้วแบบพิมพ์เยอะมากแล้วพี่น้ำมนต์ก็แบบกดเข้ามาบอกว่าตกใจแบบอ่านแชทแล้วตกใจ ตกใจหนึ่งคือพี่นีนพิมพ์เยอะ ตกใจสองคือพี่นีนพิมพ์อย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวถึงจะเปิดให้ทุกคนดู นี่นี่นี่จะอ่านให้ทุกคนฟัง พี่นีนเปลี่ยนไปใช่ แต่เขาพูดเก่งขึ้นนะ แบบไอตอนที่พี่นีนแบบตอนโดดดีดงที่แบบพี่นีนหายแบบ คือปกติจะแบบหนูยังไม่เคยได้ยินพี่นีนหายเท่าไหร่แต่แบบวันนี้ได้ยินแบบเยอะเลย แล้วก็แบบตอนโดดดีดงที่แบบเชียร์เมจิแบบไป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 เออ เออ เออไปแล้วรู้สึกว่าแบบนี่แหละ พี่นีนร่างอัปเกรดถูกต้อง นี่นี่ทุกคนอ่านให้ฟังที่บอกว่าพี่นีนพิมพ์อะไรใช่ปะคือเราอ่ะคิดงานแฟนมีตกันอะไรอย่างนี้ แล้วก็คุยกันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วพี่จิวก็บอกว่าอันนี้เป็นตัวเองไปปะแล้วพี่นีนบอกว่าคือจับมาแฟนคลับรู้เลยอะว่าของใคร เราเป็นตัวเองอะเออ คือพี่นีนพิมพ์อย่างนี้ทุกคนงงปะเราเป็นตัวเองอะเออ แบบออ่างหลายๆตัว แล้วพี่จิวฮ่าฮ่าหกหกฮ่าฮ่าพี่นีนฮ่าแตกต่างอย่างลงตัวนี่แหละนี่แหละ พี่นีนพิมพ์เก่งขึ้นมาก เป็นไงล่ะ พี่นีนบอกฮ่าฮ่า นี่นะคะผลลัพธ์เก่งอะพี่จิวบอก พี่นีนบอกว่า ขอให้พี่ได้พิมพ์แล้วจะพิมพ์ไม่ถูก พี่นีนพิมพ์จริงปะวะ <laughs> แล้วพี่จิวบอกว่าถูกค่ะเริ่มได้ดี พี่นีนได้ค่ะคุณแม่ คุณแม่ว่าไงหนูว่าตามนั้น หนูงง หนู หนู ฮะ เข้าไลน์แชทไป พี่จิวคายพี่นีนออกมา พี่นีนฮ่าฮ่าฮ่าหนูบอกว่าต่อบทเก่งมาก พี่จิวขออีกนะลูก หนูก็เลยถามกลับไปว่าไปญี่ปุ่นสิบวันให้อะไรกับเรา คือ <laughs> คือพี่นีนเปลี่ยนไป <laughs> แล้วพี่นีนบอกว่า จิวบอกไม่ใช่แค่คายนะ แต่จะอ้วกออกมา แต่เดี๋ยวข้าวมันจะออกมาไม่หมดไม่ดีนะลูก อุตส่าห์กินไปทั้งวันไม่ได้กินอะไรเลย เอากลับไปก่อน ไม่ได้สงสารจิวนะ เดี๋ยวทำความสะอาดยาก หยอกอุอี นี่คือพี่จิว เอ้ยไม่ใช่ นี่พี่นีนพิมพ์ทั้งหมดทุกคน พี่จิวยังอึ้งอ่ะ พี่จิวบอกว่าอึ้ง พี่นีนบอกว่ารักนะจุ๊บจุ๊บพี่จิวบอกว่าใครพิมพ์อยู่เฉลย พี่นีนบอกว่าแมวพิมพ์ พี่ไม่ได้พิมพ์เลย พี่น้ำมนต์เข้ามา เปิดแชทมาตกใจ พี่นีนบอกว่าทำไมหรอ พี่ว่าพี่ปกติสุดแล้ว พี่น้ำมนต์ตอบว่าแบบใดมาก ปกติแบบใด อันนี้ไม่ปกติสำหรับพี่นีน คือเนี่ยแหละทุกคน แต่รู้สึกว่าเขาสดใสขึ้นนะ เขาแบบร่าเริงมากขึ้น แล้วก็เออ มี humor มีแบบอารมณ์ขันมากขึ้น
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.